คุณเชื่อไหม อินเทอร์เน็ตที่ทุกคนติดกันงอมแงม จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เกิดจากนักธุรกิจไอทีแต่มันเกิดจากความกลัวสงครามนิวเคลียร์ ย้อนกลับไปยุคสงครามเย็น อเมริกากลัวว่าถ้าโซเวียตยิงขีปนาวุธมาสายโทรศัพท์จะพังหมดทั้งประเทศ นักวิทย์เลยถูกสั่งว่า สร้างระบบสื่อสารที่ถึงจะโดนระเบิดก็ยังไม่ตาย ผลลัพธ์คือ ARPANET เครือข่ายลับของกองทัพสหรัฐ ไอเดียคือแตกเป็นร้อยเส้นทาง สายไหนโดนตัด ข้อมูลก็วิ่งอ้อมไปอีกทางได้ นี่แหละ จุดเริ่มของการส่งข้อมูลแบบแพ็กเกจ ปี 1969 มีการส่งข้อความแรก ตั้งใจจะพิมพ์ว่า login แต่ระบบล่มตั้งแต่พิมพ์ได้แค่ LO ประวัติศาสตร์ออนไลน์ของโลก เริ่มจากการแฮงก์จากนั้นเครือข่ายก็โตเรื่อยๆ จนมีการคิดค้น TCP/IP ทำให้คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องคุยกันได้ และในปี 1983 ARPANET ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ โลกได้รู้จักคำว่าอินเทอร์เน็ต ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเปิดหน้าเว็บ หรือเชื่อม Wi-Fi จำไว้เลยว่า ต้นกำเนิดมันไม่ใช่ความบันเทิง แต่มันคือสงครามที่บังเอิญสร้างโลกใหม่ให้เรา